สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง SPEECH MASKING for PERSONAL INFORMATION PROTECTION หรือว่าการปิดบังเสียงพูดเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ โดยผู้จัดทำนะคะมี สอง คนค่ะ หนูนางสาวณัฏฐณิชาชัยศิริพานิชค่ะ แล้วก็เพื่อนคู่โปรเจกต์อีกคนนะคะ นางสาวประวิตานันท์บุตรโพค่ะ โดยที่เรามีที่ปรึกษาโปรเจกต์นี้นะคะ เป็นดรนนท์คนึงสุขเกษมค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ Introduction เราจะมาพูดถึงความเป็นมาที่มาที่ไปในการทำงานทำโครงงานนี้ทำโปรเจกต์นี้นะคะ หัวข้อที่สอง เราจะพูดถึงแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับโครงงานนี้ หัวข้อที่สาม เราจะพูดถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในการทำที่เราได้นำมาใช้ในโครงงาน หัวข้อที่สี่ methodologies คือ method อะไรบ้างที่เราเอามาใช้ในการทำโครงงานนี้ Our experiment นะคะ เราจะมาดูว่าตลอดระยะเวลาโครงงานหนึ่งเนี้ยเราได้ทำอะไรลงไปบ้างค่ะ แล้วก็หัวข้อสุดท้าย conclusion เป็นบทสรุปค่ะว่าผลที่ได้เป็นยังไง อ่า เราติดปัญหาอะไร แล้วก็ต่อไปเราจะทำอะไรในเทอมหน้าค่ะ
ในส่วนของ Introduction นะคะ โครงงานฉบับนี้เนี่ยเป็นโครงงานที่เกี่ยวกับการปกปิดข้อมูลส่วนตัวในบทสนทนาของกับศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าทางโทรศัพท์ค่ะ หรือว่า call center นั่นเอง ซึ่งในอดีตเนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะต้องดำเนินการทางธุรกรรมเนี่ยจะต้องไปดำเนินการกับทางธนาคารโดยตรงเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มก้าวหน้ายิ่งขึ้นเลยส่งผลให้ธนาคารหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือว่า อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งขึ้นมานั่นเองค่ะ ก็ส่งผลให้การทำงานใน call center เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่ลูกค้าดำเนินธุรกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยลูกค้าสามารถทำผ่านแอปพลิเคชันได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน หรือว่าต้องการที่จะดำเนินการทางธุรกรรมใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องมีการโทรไปสอบถามข้อมูลกับทาง call center ก่อน ซึ่งค่อนข้างมีความสะดวกสบายกว่าการไปดำเนินการกับทางธนาคารโดยตรงเลยนั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูง ส่งผลให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานในองค์กรของตนเองอยู่เสมอค่ะ ซึ่งในกระบวนการการพัฒนาประสิทธิภาพของแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีการนำข้อมูลต่างๆที่ทางองค์กรได้มีการเก็บบันทึกไว้มาทำการวิเคราะห์ ซึ่งในข้อมูลนั้นก็รวมไปถึงการบันทึกบทสนทนาระหว่างลูกค้ากับ call center นั่นเองค่ะ แต่ในการที่จะนำข้อมูลไปวิเคราะห์นั้นเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงสูงที่ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอย่างเช่น ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เลขที่บัญชี เลขที่บัตรประชาชนเนี่ยจะถูกลักลอบนำไปใช้ในทางที่ผิดหรือว่านำไปแสวงหาผลประโยชน์โดยที่ เจ้าของข้อมูลนั้นเนี่ยไม่รับรู้หรือว่ายังไม่ได้ให้การอนุญาต จึงส่งผลให้ทางผู้จัดทำเนี่ยได้ทำการคิดหัวข้อโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือ SPEECH MASKING for PERSONAL INFORMATION PROTECTION หรือว่าการปิดบังเสียงพูดเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ต่อไปคือ related concept นะคะ สิทธิความเป็นอยู่ส่วนบุคคลหรือว่า privacy right เนี่ยก็คือมีการบัญญัติรับรองสิทธิดังกล่าวถึง สาม ฉบับนะคะ โดยที่ฉบับแรกเนี่ยคือได้บัญญัติไว้ว่าสิทธิของบุคคลในครอบครัว เกียรติยศ ชื่อเสียง ตลอดจนความเป็นอยู่ส่วนบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครองค่ะ ต่อมาในฉบับที่สองได้มีการบัญญัติไว้ว่า สิทธิของบุคคลในครอบครัว เกียรติยศ ชื่อเสียง ตลอดจนความเป็นอยู่ส่วนบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง การกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลาย ซึ่งข้อความหรือภาพไม่ว่าด้วยวิธีใดไปยังสาธารณชน อันเป็นการละเมิดหรือกระทบถึงสิทธิของบุคคลในครอบครัว เกียรติยศ ชื่อเสียง หรือความเป็นอยู่ส่วนบุคคลนั้นจะกระทำมิได้ เว้นแต่กรณีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับความคุ้มครองจากการแสวงผลประโยชน์โดยมิชอบจากข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับตน ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ ซึ่งทางผู้จัดทำเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของข้อกฎหมายบังคับใช้ แล้วก็การเคารพในสิทธิของผู้อื่น จึงได้คิดค้นโครงงานนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะ หัวข้อที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง Related Technology ค่ะ แน่นอนค่ะว่าโครงงานของเราจะต้องใช้ Machine Learning เข้ามาในการทำโครงงานอยู่แล้วนะคะ Machine Learning คืออะไร Machine Learning คือระบบที่สามารถเรียนรู้ได้จากชุดตัวอย่างของข้อมูลด้วยตัวเอง โดยปราศจากการป้อนคำสั่งของผู้เขียนโปรแกรม ก็คือพวกเรานั่นเอง ซึ่งระบบนี้นะคะ จะประกอบด้วยข้อมูลและเครื่องมือทางสถิติ เพื่อทำนายผลลัพธ์ออกมา โดยการเรียนรู้ของ Machine Learning นะคะ จะเริ่มจากการวิเคราะห์รูปแบบของชุดตัวอย่างข้อมูล และทำการเรียนรู้จดจำสิ่งต่างๆ ในชุดตัวอย่างข้อมูลนั้น ยิ่งข้อมูลมีมากเท่าไหร่นะคะ ตัวระบบก็จะสามารถเรียนรู้ได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น โดยเครื่องจักรนะคะ จะเรียนรู้ผ่านการค้นพบรูปแบบหรือว่าแบบแผนเดิมๆซ้ำๆ จะทำให้ผลการทำนายอ่ะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ และเนื่องจากตัวโครงงานที่เราทำนะคะ เป็นการปิดบังเสียงพูดเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลด้วยเสียง จะต้องฝึกฝนแบบจำลองให้สามารถตรวจจับรูปแบบของข้อมูลส่วนบุคคลได้ จึงต้องมีการแนะนำจึงต้องมีการนำการเรียนรู้ของ Machine Learning อะค่ะ เข้ามาประยุกต์ใช้ในโครงงานนี้ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือ เอ็น แอล พี ค่ะ หรือว่าชื่อเต็มของเขาก็คือ Natural Language Processing นะคะ คือการกระบวนการทำงานทั่วไปของการประมวลผลภาษาธรรมชาติค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือที่เราเรียกอีกอย่างว่า เอ ไอ ในปัจจุบันนะคะ เอ็น แอล พี ได้มีการนำไปประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ ด้าน เช่น แชทบอทที่ฉลาดขึ้น เมื่อก่อนนะคะ แชทบอทจะโต้ตอบเมื่อได้รับคำที่เรากำหนดไว้ แต่พอเราใช้เทคโนโลยี เอ็น แอล พี เข้ามานะคะ จะทำให้แชทบอทสามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและคล้ายคลึงมนุษย์มากยิ่งขึ้นค่ะ Search Engine นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพ เมื่อก่อนนะคะ Search Engine จะใช้การค้นหาเป็นคำซึ่งขาดความแม่นยำด้านความหมาย เช่นแบบว่าในอดีตนะคะ เวลาเราพิมพ์ผิดในนิดนึง การค้นหาของเราก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการแล้ว แต่ในปัจจุบันนะคะ ต่อให้เราพิมพ์ผิดหรือว่าเราไม่ได้เปลี่ยนภาษาด้วยซ้ำไป ตัว Google เองตัว Search Engine เองก็สามารถระบุสามารถรู้ได้ว่าเราต้องการที่จะ search อะไรค่ะ ซึ่งในส่วนของโปรเจกต์เรานะคะ เราก็จะใช้ เอ็น แอล พี เพื่อเรียนรู้แล้วก็จัดการเรื่องคำที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ Name Entity Recognition นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักก็คือ เอ็น อี อาร์ เป็นการระบุคำที่มีความหมายเฉพาะ เช่น ชื่อคน ชื่อหน่วยงาน และรวมไปถึงเวลาหรือตัวเลขต่างๆ ให้ข้อมูลคอมพิวเตอร์รู้จักเพื่อใช้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการประมวลผลค่ะ ในโครงงานเรานะคะ ก็ต้องใช้ Name Entity นะคะ เพื่อระบุว่า โอเค ถ้าเป็นชื่อแบบนี้นะ จะเป็น person นะ จะเป็นคนนะ ถ้าเป็นตัวเลขระยะความยาวประมาณนี้ จะเป็นเลขที่บัญชี ความยาวประมาณนี้ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือ Speech Recognition ค่ะ เป็นการรู้จำเสียงพูดโดยที่เมื่อมีการรู้จำเสียงพูดปุ๊บอะก็จะแปลงออกมาเป็นข้อความตัวอักษรค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็น Research Methodology นะคะ เราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของ Data Mining Process นะคะ ซึ่งก็จะมี หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะ โดยที่ขั้นตอนแรกก็คือ Business Understanding Data Understanding Data Preparation Modeling Evaluation และก็ Deployment นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ Business Understanding ก็ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นในช่วงบทของ Introduction นะคะ ก็คือในการที่องค์กรเนี่ยจะพัฒนาประสิทธิภาพของตนเองได้เนี่ย องค์กรจะต้องมีการนำข้อมูลต่างๆ มาทำการวิเคราะห์เพื่อหารูปแบบในการพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานในองค์กรเราค่ะ ซึ่งข้อมูลนั้นก็จะรวมไปถึงข้อมูลของ call center นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของ Data Understanding นะคะ ซึ่งเราขอเกริ่นก่อนเลยว่าในตอนแรกเนี่ยเราได้รับ requirement กับทางธนาคารไทยพาณิชย์ในการทำโครงงานหัวข้อนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ใช้ข้อมูลเสียงของทางธนาคาร แต่ว่ายังไม่สามารถขอ Dataset ได้ เพราะว่าข้อมูลส่วนตัวของธนาคารเนี่ยค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมั่นใจก่อนว่าโครงงานของเราเนี่ยต้องทำได้จริง ทางธนาคารเลยให้พวกเราเนี่ยได้ไปทำการศึกษาการทำโครงงานหัวข้อนี้ เมื่อเราจะทำการพัฒนาตัวโมเดลเนี่ยเราค่อยมาทำเรื่องของ Dataset จากทางธนาคารค่ะ ซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้ไปทำการศึกษาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงาน แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำในการสร้างโมเดล แต่ว่าทางผู้ดูแลโครงงานนี้ที่ทำงานกับทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยได้ลาออกจากบริษัทออกไปแล้วนะคะทำให้ทางเราเนี่ยไม่สามารถนำข้อมูลตรงนั้นมาใช้ในการพัฒนาตัวโมเดลของเราได้นะคะ หลังจากทราบเรื่องตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการปรึกษาที่ปรึกษาของเรานะคะ แล้วก็อาจารย์คิม ซึ่งอาจารย์คิมเนี่ยได้มีการแนะนำว่าให้เราสร้าง Dataset บทสนทนาของ call center กับลูกค้าขึ้นมาเอง อาจจะใช้ Google Assistant หรือว่า Siri ในการอัดเสียงบทสนทนานั้น ทางเราก็เลยได้ทำตามคำแนะนำของอาจารย์คิมนั่นเองค่ะ โดยการแก้ไขปัญหา ซึ่งระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานี้ก็เหลือค่อนข้างน้อยเลยทำให้เราจะต้องทำการพัฒนา Dataset แล้วก็พัฒนาตัวโมเดลต่อในโครงงานหน้านั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอน Data Preparation ค่ะ ทางผู้จัดทำเนี่ยได้ทำการสร้าง Dataset ขึ้นมาทั้งหมด ยี่สิบ Dataset หรือว่า ยี่สิบ บทสนทนาด้วยกัน โดยที่จะเป็นบทสนทนาระหว่าง call center กับทางลูกค้านั่นเองค่ะ ก็จะมีการกล่าวถึงปัญหาต่างๆของลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีการพูดถึงบทสนทนาที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับชื่อจริง นามสกุล เลขที่บัญชี หรือว่าที่อยู่ต่างๆของลูกค้านะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลตัวอย่างฝั่งซ้ายของเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำ Dataset ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมาทำการบันทึกให้อยู่ในรูปแบบของเสียง โดยการใช้เจ้าตัว Siri ที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรูปแบบข้อมูลเสียงที่เราทำค่ะ โดยที่เราจะเลือกถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะใช้เสียงของผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะใช้เสียงของผู้หญิง เราก็จะมีการใส่ noise เข้าไปเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น เสียงทะเลหรือว่าเสียงรถ เสียงตามห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ เพื่อทำการเทรนตัวโมเดลว่าสามารถตรวจจับคำพูดเหล่านั้นได้ดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ
เมื่อเราได้ไฟล์เสียงที่เป็นไฟล์ type ดอท เอ็ม โฟร์ เอ มานะคะ เราก็ต้องแปลงให้เป็น .wav โดยใช้ sampling rate หนึ่งหมื่นหกพัน sampling rate นะคะ แล้วก็ใช้ช่องเสียงแบบโมโน แล้วก็เราต้องทำการ normalize เสียงเพื่อให้ช่องเสียงมีความเท่ากันค่ะ เพราะบางทีเราอัดมาช่องเสียงอาจจะแบบตกร่องบ้างไม่เท่ากันบ้าง ทำให้เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการ analyze อะค่ะ ข้อมูลจะไม่สมบูรณ์เอา ต่อไปเป็นขั้นตอนของ modeling process นะคะ อันแรกที่เราใช้ก็คือ PyDub ค่ะ เป็นการดึงข้อมูลเสียงที่เราได้ทำการอัดไว้นะคะ เพื่อเอามาใช้ในขั้นตอนต่อไป เป็น library หนึ่งของภาษา Python นะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวต่อมาที่เราใช้นะคะ ก็คือ ซี เอ็ม ยู Sphinx ค่ะ เป็น tool ตัวหนึ่งที่ใช้ในการแปลงข้อความเสียงเป็นข้อความตัวอักษรค่ะ โดย library ที่เราใช้นะคะ ก็จะมี Pocket Sphinx Sphinx Base แล้วก็ Sphinx Train ค่ะ ตัว Sphinx Train นะคะ จะเป็นการที่ให้เราเอาข้อมูลข้อความตัวอักษรที่ถูกต้องอะค่ะ มาให้เขาทำการเรียนรู้ในโมเดลนี้ เพื่อที่เวลาแปลงข้อความเสียงมา จะได้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Spacy เป็น library หนึ่งของภาษา Python เช่นกัน ใช้ในการตรวจจับ Name Entity และทำการแทนที่ด้วยคำที่เรากำหนดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการ deployment ค่ะ เมื่อแบบจำลองของเรานะคะ มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น จนเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ เราสามารถนำแบบจำลองนี้ค่ะ ไปใช้ได้ในงานบริษัทจริงๆ เพราะว่าในทุกบริษัทนะคะ ก็จะมี call center อยู่แล้วเพื่อทำการบริการลูกค้าหากลูกค้าติดปัญหาใดๆ เมื่อทางบริษัทนะคะ คุยกับลูกค้า call center คุยกับลูกค้า call center ก็ต้องถามลูกค้าถึงข้อมูลส่วนตัวเพื่อระบุตัวตนของลูกค้าคนนั้น เราจึงจะต้องทำการปกปิดข้อมูลของลูกค้า เพื่อให้บริษัทสามารถนำข้อมูลอะไปทำการ analyze ต่อได้ เช่น เช็คความพึงพอใจจากการให้บริการผ่าน call center อะไรแบบนี้ค่ะ Our experiment นะคะ เราได้ทำการแปลงข้อความเสียงเป็น text แล้วหรือก็คือ speech to text นั่นเองค่ะ เนื่องจากติดปัญหากับทาง เอส ซี บี ที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะคะทำให้เราต้องทำเสียงบทสนทนาเองโดยใช้ Siri ซึ่งเสียงจาก Siri นั้นนะคะ ยังไม่สามารถ detect คำพูดได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ ทางผู้จัดทำคิดว่าต้องทำการให้ข้อความที่ถูกต้องเพื่อสอนตัว Sphinx Train ซึ่ง Dataset ณตอนนั้นไม่เพียงพอในการ train ทำให้เมื่อทำการแปลงบทสนทนาที่เป็นข้อความเสียงออกมาเป็นข้อความตัวอักษร ยังไม่มีความแม่นยำมากเท่าที่ควรค่ะ ต่อมานะคะ เราใช้เราทำ Name Entity Recognition ค่ะ จากในรูปนะคะจะเห็นได้ว่าตัวโมเดลนะคะ ตัวแบบจำลองนะคะ สามารถระบุได้ว่าคำนี้เป็น person เช่นลินดาเป็นชื่อคน เขาก็จะระบุว่าตรงนี้เป็น person ตัวเลขต่างๆ เช่นเลขที่บัญชี เขาก็จะระบุว่าเป็น cardinal แต่ว่ายังมีบางตรงที่เป็นตัวเลข ตัวเลขที่เป็นอ่า อ่าเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนอะค่ะ เขาดันระบุว่าเป็นเดทอาจจะยังมีความแม่นยำไม่มากพอค่ะ รวมถึงตัวเลขบางตัว ก็ยังไม่ได้คุมว่าตรงนี้นะเป็น cardinal เป็นตัวเลขที่เป็น name entity เหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งของ name entity ซึ่งถ้าจะให้เพิ่มความแม่นยำก็คือต้องมี data set เพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราได้ทำในเทอมนี้นะคะ ก็คือ replace word ค่ะ คือการแทนที่คำที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วยคำที่เราต้องการหรือว่า type ของคำคำนั้นที่เราได้ระบุว่าเป็น name entity ค่ะ แต่จากรูปนะคะ ตรงที่เราขีดเส้นแดงจะเห็นได้ว่าโอเคตัวเลขที่เป็นเลขที่บัญชีตรงนี้ค่ะ เขาสามารถระบุได้ว่าโอเคเป็น cardinal เพราะว่าเราสั่ง เราเขียนคำสั่งให้เขาอะระบุเป็นตัว type ของตัว name entity ค่ะ ก็เลยเป็นขึ้น cardinal จริงๆ เราสามารถระบุเป็นคำอื่นได้นะคะ เป็นคำที่เราต้องการได้เลย ว่าแบบว่า is privacy data อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจากรูปนี้ค่ะ เขา detect ได้แค่ส่วนที่เป็นตัวเลข พอส่วนที่เป็นชื่อคน เขากลับไม่ทำการแทนที่ด้วยคำอื่นที่เราต้องการ เช่นมารีนาค่ะ เขาก็ยังเป็นมารีนาเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้เราจะให้เขา detect ได้ แล้วก็สามารถแทนที่ได้ถูกต้องคือ เราต้องมี Dataset เพิ่มขึ้นมาสอนเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำให้กับเขาค่ะ เพิ่มความแม่นยำให้กับตัวโมเดล
ในส่วนของ conclusion นะคะ ในขั้นตอนการทำ speech recognition เนี่ยยังไม่สมบูรณ์มากพอ เนื่องจาก dataset ที่ทางผู้จัดทำได้สร้างขึ้นเนี่ยยังมีไม่มากพอค่ะ จึงอาจส่งผลให้โมเดลของ speech recognition เนี่ยเกิดการ underfitting ได้ค่ะ ดังนั้นเราก็เลยเอาข้อมูลจริงนะคะ ก็คือข้อมูลบทสนทนาจริงที่ยังไม่ได้ผ่านการนำเข้าโมเดลของ speech recognition เนี่ยไปใช้ในการ train ตัวโมเดลของ เอ็น อี อาร์ ก่อนนะคะ เพื่อให้สามารถทำนายตัว name entity ออกมาได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ ส่วนในส่วนของการทำ name entity recognition นะคะ ก็คือแบบจำลองเนี่ยสามารถระบุได้ว่าคำไหนที่เป็น name entity แต่ว่าในการแทนที่คำที่เป็นข้อมูลส่วนตัวเนี่ยแบบจำลองเนี่ยยังไม่สามารถแทนที่คำที่เป็นข้อมูลส่วนตัวได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ยังจะต้องมีการ train โมเดลแล้วก็สร้างชุดข้อมูลเพิ่มขึ้นมาให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้โมเดลเนี่ยได้มีการศึกษารูปแบบของลักษณะข้อมูลที่มีความเป็นส่วนตัวได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาแนวทางในการพัฒนาต่อของเรานะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีการคิดแล้วก็หาแนวทางในการสร้าง Dataset ที่ประกอบด้วยข้อมูลส่วนตัวมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อใช้ในการ train โมเดลของ Speech Recognition นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวโมเดลเนี่ยให้มีความสามารถในการที่จะแปลงเสียงพูดของลูกค้า และก็พนักงานที่ให้บริการข้อมูลลูกค้าทางโทรศัพท์เนี่ยออกมาได้อย่างแม่นยำค่ะ เพื่อที่ทางผู้จัดทำเนี่ยจะได้สามารถนำผลลัพธ์ที่ได้จากการทำโมเดล Speech Recognition เนี่ยไปใช้ในการพัฒนาโมเดลของตัว เอ็น อี อาร์ ได้ค่ะ แล้วก็พัฒนาแบบจำลองของ เอ็น อี อาร์ เนี่ยให้สามารถระบุ Name Entity ระบุคำในประโยคได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้เนี่ยทางผู้จัดทำยังต้องทำการพัฒนาการตัดแยกคำที่เป็นข้อมูลส่วนตัวให้กับแบบจำลอง ให้แบบจำลองเนี่ยสามารถตรวจจับข้อมูลที่เป็นส่วนตัวได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำการพัฒนาการปกปิดเสียงในการสนทนานั้นๆ เพื่อให้สามารถนำข้อมูลที่ได้จากผลลัพธ์จากการผ่านโมเดลทั้งหมดนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ธุรกิจต่างๆต่อได้ค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ